สวัสดีค่ะ ยายสนมาอัปเดตให้ดูเด้อพี่น้อง ว่าตอนนี้บลูเบอร์รี่ลูกโตขนาดไหนแล้วค่ะ ยายสนจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมทุกอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆ ที่ว่ามีลูกๆหลานๆหรือว่าพี่น้องคนไหนจะมาเก็บบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ ปีนี้บลูเบอร์รี่ดกค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็นอากาศมันหนาวมาก หนาวนานด้วยค่ะปีนี้แล้วทีนี้ช่วงนี้จะถึงฤดูร้อนแล้วค่ะ วันนี้ยายสนถ่ายทำวันที่สามสิบ พฤษภานะคะ ลูกโตขนาดนี้แล้วค่ะ ปกติมันจะอุ่นแล้วค่ะแต่ทีนี้ปีนี้มันหนาวพวกบลูเบอร์รี่เขาจะชอบอากาศเย็นเด้อค่ะ ยายสนเลยมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่า ลูกเขาโตประมาณนี้แล้วค่ะ เมื่อปีกลายเด้อค่ะ เขาก็ดกแบบนี้แหละค่ะแต่อุ๊ยยุงกัด แต่เขามาเจอภัยแล้งตอนที่ว่าลูกเขาสุกนะคะ ช่วงที่ว่าเขาเขาสุกแล้ว แล้วทีนี้ ฝนไม่ตกฝนทิ้งช่วงนานทีนี้ลูกเขาก็แห้งติดต้นไปหมดเลย เป็นลูกพริกไทยไปหมดเลย ตอนนี้ถ้าหนาวมาเลยค่ะอันที่ว่าเป็นลูก แล้วก็จะติดลูกแต่ว่าถ้า ติดลบมาหรือว่าอย่างไรอันที่ว่าเป็นดอกนะคะก็จะช้ำ จะร่วงไปหมด ยายสนมาอัปเดตให้ชม จะเข้าฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้มะรืนแล้วค่ะพี่ๆน้องๆคงจะไม่หนาวแล้วค่ะ ขอภาวนาให้ผ่านแต่ คนแก่โบราณเขาบอกว่าถ้าถึงวันที่สิบห้า มิถุนาเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปก็จะไม่กลับมาหนาวอีกก็ขอภาวนาอย่าให้มันหนาว แล้วเห็นดอกดกๆแบบนี้นะคะพี่ๆน้องๆถ้าดอกดกๆแบบนี้ถ้าไม่มีแมลงก็ไม่ติดลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้ติดลูกเยอะแล้วค่ะ ยายสนจะอัปเดตให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาไว้นะคะยายสนจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆป่าออกกว้างใหญ่ไพศาลยายสนไม่หวงค่ะพี่ๆน้องๆอยากให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่อยู่เมืองไทยของเราเนาะค่ะเนาะถ้าว่ามาก็ขอให้ได้เงินทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้ายายสนจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆตอนนี้ยายสนอยู่หน้าภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะคะ ต้นเล็กๆก็มีแทบทุกต้นค่ะพี่ๆน้องๆเห็นไหมคะไม่ใช่เฉพาะต้นใหญ่ๆ เพราะว่าบลูเบอร์รี่เขาจะชอบอากาศเย็นแบบนี้แหละค่ะ ยายสนจะสังเกตออกเพราะว่ายายก็มาอยู่ จะยี่สิบปีแล้วนะคะน้องสิบเก้าปีแล้วยายก็เก็บขายเหมือนกันเก็บทุกปี นั่นแหละค่ะยายสนถึง มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตให้ฟัง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศหลายๆบรรยากาศต่อนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมคะ ยายสนจะเก็บภาพบรรยากาศในฟินแลนด์มาฝาก ตามสิ่งแวดล้อมการเป็นอยู่นะคะพี่ๆน้องๆแกบอกว่าซื้อ ซื้อหอมมาปลูกทำไมมันมีไอ้พวก ตัวด้วงอยู่ในนั้นแกว่านั่นแหละถึงบอกว่า
Kuoria niinku.
เอาไอ้พวกขี้เถ้ามาโรยก่อน จริงๆด้วยค่ะเห็นไหม
Taikka syö sen.
ตัวติโล มันอึกสิไง
Älä se restää se. Sitten leviää joka puolella.
แกบอกว่าไม่ให้ โยโย เป็นมันเป็นพวกหอยทาก มันเป็นพวกหอยทากแล้วทีนี้เขาไม่ให้ค่าเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่เข้ามาอยู่ใหม่พวกหอยทากน่ะจะกำจัดอย่าฆ่าอย่าทุบอย่า อะไรเขาเพราะว่าเดี๋ยวไข่เขาจะกระจายแล้วเขาจะแพร่พันธุ์ได้เขาใส่ขวดค่ะเดี๋ยวเขาจะเก็บไปใส่ขวด อันนี้แกโยนใส่ขี้เถ้าเหมือนปลิงเลยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ปลิงเหมือนกัน ยายสนตอนเป็นเด็กก็เอาขี้เถ้าไปเอาขี้เถ้าไปแบบใส่ กระป๋องไปแล้วก็เอาปิงใส่ไปในขี้เถ้ามันถึงจะทำลายเขาได้แกอ่านดูบอกว่าเดี๋ยวฉันอ่านดูก่อนว่ามันมาจากไหนนี่แหละค่ะถึงบอกว่ากฎหมายที่นี่ถึงห้ามพวกเราเอา พวกผักสดเข้ามาเพราะว่าเขากลัวแบบนี้แหละค่ะแบคทีเรียมั่งหรือว่ามี แบบนี้แหละค่ะติดมาอันนี้แกบอกว่าหัวหอมนี่สงสัยมาจากต่างประเทศหรือเปล่าเดี๋ยวฉันอ่านดูก่อน แอบส่องเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเพื่อนบ้านก็จะไปปลูกผัก อันนี้ของเพื่อนบ้านก็ปลูกฟักทองแล้วค่ะเมื่อวานฝนละลืมฝนตกก็เลยปลูกกันเมื่อวาน อันนี้จะเป็นของเพื่อนบ้านเป็นฟักทองลูกสีเหลืองๆแล้วก็ลูกยาวๆค่ะ เป็นฟักเป็นแฟงลูกยาวๆของเขา คุณตากำลังลงเป็นหอมแดงหัวใหญ่ค่ะ
Saatko sä sipulia?
ถามเพื่อนบ้านว่าปลูกหรือยัง แอปเปิลก็กำลังติดดอกตูมๆอยู่ค่ะมีดอกมีใบขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มดอกตูมขึ้นมาแล้ว หมดแล้วดอกไม้ยายสน คุณตาตัดดอกไม้หมดแล้ว ขนาดผักป่าเรายังกินแทบไม่ทันเลยพี่น้อง อันนี้กวางตุ้งป่า ออกดอกหมดเลยยายสนก็ผักมันเยอะช่วงนี้ก็กินแทบไม่ทัน ผักกูดผักงอก็กินไม่ทันปล่อยให้เขายาว เป็นไม้เฟิร์นไม้ประดับใน ในบ้านไปเลยค่ะ กินไม่ทัน เพราะว่าพวกผักขึ้นมาเยอะเลย อันนี้ก็ป่าผักชีล้อมยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะมันขึ้นมาเรื่อย ยิ่งเดี๋ยวคุณตาเอา รถมาตัดยิ่งแต่จะขึ้นแต่ตรงนี้แกไม่ตัดมันอยู่ใต้ร่มไม้ยายสนบอกว่าเอาไว้ยายสนจะเก็บไว้ผัดกิน พวกผัก ขึ้นเยอะค่ะ ผักป่าผักธรรมชาตินะคะ อันนู้นจะเป็นพวกขยะเปียกของพวกเราที่เราเอามาทิ้งนะคะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้ เห็นใน ไหมค่ะในช่วงปลูกผัก มันจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะปุ๋ยหมักอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนบ้านกำลังจะเอาไปใส่แปลงผักของเขา เพราะว่าอยู่ข้างในเห็นไหมคะอุณหภูมิของเขาจะร้อนตอนนี้เห็นไหมคะอุณหภูมิ ความร้อนอยู่ข้างในนะคะ เศษอาหารที่เรามาทิ้งมันจะละลายเลยค่ะ มาต่อที่แปลงผักกันอีกค่ะ ทำเป็นร่องเราจะได้ โรยเม็ดผักเม็ดผักเด้อพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าต้องทำเป็นร่อง อยู่นี่หญ้ามันแรง หญ้ามันแรงแล้วทีนี้ถ้าเราหว่านไปเลยน่ะ พอเราหว่านไปเลยแล้วทีนี้ไม่รู้เมล็ดผักไม่รู้ว่าหญ้า ไม่รู้ว่าผักว่าหญ้าปนกันไปหมดแล้วทีนี้เราจะถอนยาก อันนี้เราจะทำเป็นแบบนี้ นี่แหละค่ะมาใหม่ๆคุณตาจะสอนทำแบบนี้ค่ะ จะบอกว่าหญ้าที่นี่แรงถอนยาก อันนี้เราจะปลูก ผักชีผักสลัดลงไป ก่อนเราจะปลูกทุกครั้งให้ทำแบบนี้อุ้ยเสียนตำมือพี่น้อง เสียนไม้ตำมือยาย เราแปลงผักเขาก็ไม่เหมือนบ้านเราเด้อ ทำไมถึงบอกไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราจะทำ เป็นเนินให้น้ำมันขังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วทีนี้น้ำมันจะได้เก็บน้ำดินมันจะได้อมน้ำเก็บน้ำอยู่แต่บ้านเขาไม่ได้ค่ะ จะต้องให้สูงไปอย่างกันนี้พอเวลาฝนตกน้ำจะได้ไหลลงเพราะว่าอยู่ที่นี่อากาศมันหนาวเพราะอากาศมันหนาวแล้วทีนี้มันจะเป็นรา นั่นแหละค่ะพวกผักมันจะเป็นเชื้อราค่ะ คุณตาขยันค่ะ จากแปลงผัก โดดมากองฟืนอีกแล้ว เพราะว่ากองฟืน แกจะต้องดูค่ะ แกหมั่นดูของแกไม่งั้นมันขึ้นลา ลมโกรกได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างกันนี้แกก็จะย้ายของแก อันไหนที่ว่ามันหนายังไงแกก็เอามาผ่าใหม่อีก ตอนนั้นที่ว่าผ่าในช่วงหิมะตกเนาะค่ะ แล้วที่นี่เราก็รีบร้อนตอนนั้นแต่ตอนนี้แก เอามาผ่าให้มันเล็กลงมันจะได้แห้งดีๆ ต้นเปรี้ยวงามมาก อันนี้ผักในโรงผักค่ะ มาเด้อค่ะเก็บผักด้วยกัน วันนั้นไปพัดอร่อยอยู่ กินได้ค่ะอันนี้กินได้อันนี้ยายสนไม่แพ้เด้อค่ะอันไหนยายสนแพ้มีอาการยายสนก็จะบอกว่ามีอาการแบบไหนเด้อค่ะ แต่พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่มาอยู่ใหม่ยังไม่เคยกินก็อย่าผลีผลามกินเด้อค่ะให้ศึกษาดีๆก่อนค่อยกิน เพราะว่าผักบางตัวบางชนิดมันไม่เหมือนผักบ้านเราเราอาจจะแพ้หรือว่าอะไร ก็ระมัดระวังกันหน่อยค่ะยายสนไม่แนะนำให้กินว่ากินได้เลยกินได้เลยนะคะเด้อใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ ในการรับชมและการไปทำกิน ยายสนจะบอกทุกคลิปทุกคลิปไม่ว่าเห็ดค่ะ ไม่ว่าเห็ดไม่ไม่ว่าผัก บางอย่างยายสนก็แพ้เหมือนกันพวกผักยายสนชิมดูแล้วถ้าแพ้ยายสนก็บอกว่าแพ้ยายสนก็กินไม่ได้ นั่นแหละยายสนถึงมาเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยยายสนกินได้หนูก็กินได้ไม่ใช่เด้อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนที่เข้ามาอยู่ใหม่เรากินเราก็ต้องศึกษายายสนจะกินน่ะยายสนเอาไปนิดเดียวยายสนลองชิมดูก่อน แล้วก็ซื้อยาแก้แพ้มาไปด้วยพี่น้อง <laughs> ยายสนเอาแบบนั้นเลยค่ะ คลิปนี้ยาย คลิปนี้ คลิปนี้ยายสนถ่ายวันที่สามสิบเด้อค่ะเด้อวันที่สามสิบพฤษภา ยายสนทำไมถึงบอกวันที่ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวทีนี้ บางทียายสนจะโหลดคลิปช้าไปหน่อยก็ขออภัยด้วยค่ะ ต้องบอกกันเพราะว่าบางทียายสนจะอยู่ในคลิปยายสนจะอัปเดตพวกบลูเบอร์รี่ให้ดูด้วย พวกบลูเบอร์รี่ว่าสุกขนาดไหนโตขนาดไหนลูกเล็กเป็นยัง ลูกเล็กลูกโตดกไหม แล้วก็ สภาพอากาศเป็นอย่างไรยายสนจะเล่าสู่ไปเรื่อยๆเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆยายสนถึงจะบอกวันที่เอาไว้เผื่อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆบางคนอยากจะรู้ว่าที่ว่ามาเก็บพวกบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะจะได้รู้ว่าเออวันที่เท่านี้บลูเบอร์รี่ลูกโตขนาดนี้ แล้วอีกกี่วันมันจะสุกอะไรอย่างกันนี้นะคะแล้วทีนี้ยายสนจะอัปเดตไปเรื่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ พี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่ามีลูกมีหลานมาเก็บบลูเบอร์รี่ก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยแล้วทีนี้ยายสนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่ายายสนอยู่ที่ป่าเพราะว่า อยู่ที่ป่าแล้วทีนี้ยายสนก็ออกไปแป๊บเดียวก็เห็นบลูเบอร์รี่แล้วแล้วทีนี้ยายสนไม่หวงค่ะเพราะว่าป่ามันกว้างมันขวางแล้วทีนี้คนก็มาเก็บกันเยอะยายสนก็อยากอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมว่าเออมันสุกขนาดไหนเด้อค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะคลิปนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวยายสน จะรีบไปทำกับข้าวเพราะว่าแปลงผักยังไม่เสร็จไม่เรียบร้อยเดี๋ยววิธีปลูกผักหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ายายสนจะไปให้ดูว่า ผักกลุ่มนะคะผักกลุ่มนี่คือต้นอะไรแล้วทำไมเขาถึงเรียกผักกลุ่มแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าต้นอันนี้มันคือต้นอะไร บางคนบางท่านบอกโอ๊ย เพิ่งรู้นะว่าต้นอันนี้มันคือต้นอะไรค่ะตอนนี้ใบเขาโตแล้วตอนเป็นดอกเขาก็เรียกผักกลุ่มผักกลุ่มแต่มันไม่ใช่ผักกลุ่มค่ะมันเป็นต้นอะไรเดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มอย
Se ei tarttu tuonne sipuliin johon.
เยอะ
Istutaan mitä, mitä sinä siemeniä panit.
เยอะ ต้องคลุมผ้าให้เขาค่ะถ้าไม่คลุมผ้าก็กว่าจะกว่ามันจะขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่ต้องคลุมผ้าทุกอย่างเดี๋ยวยายสนจะลงเมล็ดผักชี แล้วก็พวกผักชีจีนพวกผักสลัดเนาะค่ะเดี๋ยวยายสนจะทำเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเดี๋ยวปลูกผักอันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปหน้าค่ะ เพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวค่ะ นี่แหละค่ะวิธีปลูกของเราเพราะว่าเวลาเราปลูกเสร็จแล้วเราต้องมาคลุมผ้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวไปปลูกพวกผักชีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆน้องๆเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ